เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจของทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปานีล้นพ้นดวงมาร ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขทุกสิ้นครา เราทุกคนจะสานต่อก่อการกิจ สิ่งท่านคิดปูทางสร้างให้ไว้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน นาวาเอกประดิษฐ์ วิสุทธินันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7 เกิดวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2497 เกษียณอายุราชการวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 15 ระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาการเดินเรือสถาบันโรงเรียนนายเรือ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ กองทัพเรือ ระดับปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือ NIDN ประวัติการทำงานในกองทัพเรือ เริ่มรับราชการครั้งแรกในกองทัพเรือวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2522 ชั้นยศว่าที่เรือตรีในตำแหน่งนายทหารประจำกรมกำลังพลทหารเรือ ผู้บังคับการเรือ เรือต95 กองเรือตรวจอ่าว ชั้นยศเรือเอก นายทหารปกครองนักเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรือ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ผู้บังคับกองร้อยหนึ่งกองพันรักษาฝั่ง กรมต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง หัวหน้าแผนกบริการและลำเลียง กรมส่งกำลังบำรุงทหารเรือ นายทหารฝ่ายเสนาธิการ ประจำกรมส่งกำลังบำรุงทหารเรือ โอนเข้ารับราชการกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ในตำแหน่งเจ้าพนักงานตรวจท่า ฝ่ายตรวจการขนส่งทางน้ำ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 สาขาตรัง ประวัติการรับราชการในกรมเจ้าท่า 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 หัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 สาขาระนอง 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 หัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7 สาขาหนองคาย 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 หัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 สาขานราธิวาส 23 กันยายน พุทธศักราช 2554 ผู้บังคับการเรือวิสูตรสาคร ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี 17 กันยายน พุทธศักราช 2557 ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7 ประสบการณ์การทำงาน เคยปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง หัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาในจังหวัดต่างๆ รวม 3 จังหวัด เคยปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝึกปฏิบัติทางทะเลต่างประเทศ และผู้บังคับการเรือฝึกวิสูตรสาคร ในการนำนักศึกษาสถาบันต่างๆ 5 สถาบัน คือ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี นักศึกษาวิทยาลัยประมงติลสุรานนท์สงขลา นักศึกษามหาลัยเกษตรศาสตร์ นักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพา และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช ไปฝึกภาคทะเลต่างประเทศได้แก่ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเวียดนาม และประเทศมาเลเซีย โดยออกเรือฝึกทั้งหมดประมาณ 50 เที่ยว เที่ยวละประมาณ 15 วัน เคยไปฝึกการอบรมใช้เครื่องฝึกเดินเรือจำลอง Navigator Simulator ที่ประเทศเยอรมัน สอนนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ วิชาการเดินเรือ Seamanship ชั้นปีที่ 1 และวิชาการนำเรือ Ship Handling ชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 มีประสบการณ์ในการรับราชการมาแล้ว 2 กระทรวง คือกองทัพเรือกระทรวงกลาโหม เป็นเวลานานประมาณ 22 ปี และกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม เป็นเวลาประมาณ 18 ปี รวมอายุราชการ 40 ปี